สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ My Sangka ในช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินคนดังที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับในคลิปนี้ผมมีข่าวสารของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานมาส่งต่อให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีน้องแอมได้โพสต์การเข้าร่วมกิจพิธีเปิดการเข้าออกของบุคคลและยานพาหนะจุดผ่อนปรนการค้าบ้านยักษ์คุกอำเภอชานุมานมีความดังนี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจพิธีการเปิดการอนุญาตให้มีการเข้าออกของบุคคลยานพาหนะและสิ่งของณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านยักษ์คุกอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญน้องแอมขอขอบพระคุณท่านพ่อเมืองชานุมานและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่รักและเมตตาน้องแอมให้โอกาสน้องแอมและเพื่อนๆน้องๆชมรม To Be Number One โรงเรียนชานุมานวิทยาคมได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อบ้านเกิดของน้องแอมค่ะงานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเรียกว่าเป็นงานระหว่างประเทศก็ว่าได้เพราะเป็นการเปิดจุดผ่อนปรนชายแดนบ้านยะคุกที่ชานุมานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติที่น้องแอมได้เข้าร่วมในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีที่เกิดขึ้นกับสาวน้อยมหัศจรรย์จากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของสาวน้อยจากชานุมานไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ